สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่แมวเหมียวเกม Channel นะครับพบกับผมอีกครั้งนายแมวเหมียวนะครับ วันนี้เราจะมา cast เกมกัน อ่าเป็นเกมใหม่นะครับ ชื่อว่าเกม Devillian นะครับผมเป็น game pc นะ เพิ่งจะอ่าปิด closed beta ไปนะครับ แล้วกำลังจะเปิด Open Beta ในวันที่ หก พฤษภาคมนี้นะครับ เราก็มาดูกันเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ในเรื่องของตัวละครกันก่อน เข้ามาถึงปุ๊บเราก็มาดูในส่วนของการสร้างตัวละครกันครับ ว่าเป็นยังไง อาชีพนะครับมีทั้งหมด สี่ อาชีพด้วยกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเวทนะครับ สายเวทมนต์นะครับผม แล้วก็สายดาบนะครับ เอ่อเกมนี้เนี่ย อาชีพจะ fix เพศนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเพศได้นะครับ เพศไหนเพศนั้น อาชีพที่สามนี่จะเป็นเหมือนจะเป็นแส้อาวุธแส้ครับ เป็นเคียวนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันคือ ส่วนอาชีพสุดท้ายจะเป็นอาชีพปืนนะครับ ซึ่งผมจะเลือกเล่นอาชีพตัวนี้นะ ก็น่ารักดีครับ โมเอะโมเอะหน่อย เดี๋ยวเราจะมาให้ดูในส่วนของการสร้างตัวละครนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เรามาดูในส่วนของการสร้างตัวละครนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองคลิกไปให้ดูการสร้างตัวละครสักหนึ่งตัวก่อนละกัน แต่อันนี้ผมสร้างไว้แล้ว ผมจะลองสร้างใหม่ให้ดูนะมาดูครับ ในตัวเวทเราก็จะสามารถเลือกหน้าตานะครับได้เลือกใบหน้าได้ครับ สามารถซูมดูได้ เลือกใบหน้าที่เราต้องการได้นะครับ เลือกสีผิว เลือกสีตา สามารถลองชุดได้นะครับ หมุนดูได้ สามารถดูได้ครับ เลือกได้หมดเลย ก็จะเป็นสีผิว สีปากนะครับ ผมจะลองคร่าวๆนะครับ เรามาที่แท็บที่สองก็จะเป็นในเรื่องของการเลือกทรงผมนะครับผม ก็จะมีทรงผมอยู่ พอสมควรนะครับ ให้เราได้เลือกกัน แล้วก็สามารถเลือกสีผมได้ด้วยนะครับ สีค่อนข้างหลากหลายครับ ก็สามารถคลิกสีได้ มีแทททูให้เลือกด้วยนะครับ ของแต่ละอาชีพก็จะต่างกัน ในเรื่องของตำแหน่งนะครับ แล้วก็ eye ครับ ก็คือดวงตานะครับ สามารถเลือกลายได้ แล้วก็เลือกสีตาได้นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม เราก็มาดูในส่วนของตัวผู้ชายกันบ้างนะครับ ดาบคู่ เหมือนกันครับ ก็สามารถเลือกดูชุดได้ เลือกใบหน้าเลือกสีผิวได้นะครับ เหมือนกัน ผมจะลองคลิกให้ดูคร่าวๆนะครับ ตัวนี้จะออกแนวคล้ายๆอวตาร ชาวนาวีอะไรประมาณนั้นครับ ถึงกันเนอร์ครับ อาจจะเป็นตัวเล็กนะครับ น่ารักน่ารักครับ แบ๊วๆหน่อย เหมือนกันครับ สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเบื้องต้นนะครับในการ ดูในเรื่องของส่วนของการสร้างตัวละครนะครับ เบื้องต้น เพราะนั้นแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการ เล่นในส่วนของ การเล่น quest การทำ quest interface ในเกมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ก็โปรดติดตามรับชมรับฟังในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ